เชียงใหม่มันเมืองปราบเซียนอยู่แล้วร้านใหม่มันมีมาตลอด
ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงตอนนี้ค่ะสิบปีก็ใช้คาร์เนชั่นมาตลอด
ประมาณยี่สิบหกปีเลยนะผมขายเนี่ย
ถ้าเราขยันเราก็จะได้เยอะ
เมื่อก่อนเมย์ก็ขายน้ำแข็งไส้อะไรปะเนี่ยมันก็ชินมาตั้งแต่เด็กๆครับคุ้นเคยกัน
ถ้าไม่ได้ขายมันก็อยู่บะม่วนอะ
แล้วลูกค้าทุกคนนะพี่จำได้หมดนะว่าเขากินอะไรแบบไหน
เขากินรสชาติของเฮาติดใจแล้วเขาจะต้องไม่
ว่าเราจะไปเหนียวข้องต้องใส่นมข้นเยอะๆหน่อย
เพื่อความสวยงามส่วนหนึ่งลูกค้าเห็นว่าเราใช้คาร์เนชั่น
คาร์เนชั่นนี่มันดีสุดแล้วอะอย่างอื่นมันก็ไม่อร่อยเลย
มันแล้วก็ประกบกินชากาแฟ
เปิ่นกินอยู่แล้วเปิ่นก็จะหู้ยแน่ว่าตัวว่านี่บ่ได้ใจคาร์เนชั่นแหละเนี่ย
ลูกค้าบอกว่าเนี่ยใส่นมคาร์เนชั่นอร่อยนะถึงแม้มันจะต้นทุนสูงกว่าแต่ว่ายอดขายก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ส้มตำแซ่บต้องเป็นปลาร้ากาแฟแซ่บด้วยอย่างคาร์เนชั่น
ลูกค้ากินอะเขาจะรู้เลยว่าเออเขาใส่ผลิตภัณฑ์นี้
ฮู้กะคนเปิ่นคอกาแฟเปิ่นจนฮู้ดูดปื๊ดฮู้เลยถ้ามีก็คือปิดร้านเลย
มั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าจะได้ก็จะใจยี่ห้อนี้ค่ะ
คนถ้ามาเห็นแบบว่าใจคาร์เนชั่นเขาก็จะชอบกัน
เป็นชีวิตจิตใจแล้วคาร์เนชั่นคู่กับชากาแฟโบราณ
คุ้มค่ากับที่ว่าลูกค้าก็มีเพิ่มขึ้นแล้วก็ลูกค้าไปบอกต่อกันนะก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะใช้นมยี่ห้ออื่น
ก็เอาของที่มีคุณภาพให้ลูกค้าเลยแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะใจกลับมาให้เรานะ